สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสาธิตวิธีการสอยชายกระโปรงนะคะ ใช้วิธีสอยซ่อนด้ายนะคะ เราจะใช้ด้ายเส้นเดียวนะคะ เวลาเลือกเส้นด้ายนะ เราต้องเลือกด้ายที่เป็นสีเดียวกันกับผ้าเนาะ หรือโทนสีเดียวกันนะคะ เราจะใช้ด้ายเส้นเดียวแล้วก็มัดปมด้ายก่อนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเย็บนะคะ เราจะใช้วิธีเนาชายกระโปรงไว้ก่อนนะ ใช้วิธีเนาด้วยเส้นด้ายและก็เนาด้วยเข็มหมุดก็ได้ แต่ถ้ามือใหม่หัดเย็บนะคะ ให้ใช้วิธีเนาด้วยมือนะคะ เนาด้วยเส้นด้ายไว้ เวลาเราเนาอย่าไปดึงรั้งเกินไปนะอ่ะ อันดับแรก ให้เราสะกิดด้ายนะคะ ขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมพี่ ขึ้นมาจากข้างใน ซ่อนปมที่เรามัดเมื่อกี้ให้อยู่ข้างในนี้ นะคะ เสร็จแล้วให้เราสะกิด ตัวจริง คือฝั่งนี้เราจะโชว์แล้วให้เราสะกิดเบาๆ สะกิดเขาน้อยๆเห็นไหม มือขวาเนี่ยนิ้วโป้เรากดไว้นะ เนี่ยมันพันกัน อันนี้เราตัดออกก่อนได้นะ พวกด้ายเก่า เวลาเราดึงให้นิ้วโป้เนี่ยของเราอ่ะกดเส้นด้ายไว้มันจะลดการพัน เมื่อเราสะกิดฝั่งนี้แล้วให้เราสอดไปในนี้ ก้าวประมาณ 0.7 หรือว่า 1 เซนนะคะก้าว นิ้วโป้กดไว้ มันจะไม่พันเห็นไหม แล้วเราก็สะกิดตัวผ้าตัวกระโปรงสะกิดเขานิดเดียว นิ้วโป้กดไว้เห็นไหมมันจะไม่พัน แล้วก็มาฝั่งนี้อีกเหมือนเดิม ประมาณ 1 เซนหรือ 0.75 นี่ กดไว้ ไปเรื่อยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆห้ามดึงตึงมันจะรั้ง แล้วก็ห้ามหย่อนเกินไปเห็นไหมมันพอดีเลยแล้วมาดูฝั่งนี้ เห็นด้ายไหม งานจะเนียนกว่าที่เป็นอุตสาหะไอเป็นจักรเย็บนะ เนี่ยมือมันจะเนียนกว่าแต่เราต้องสะกิดเขาเบาๆนะ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเราห้ามดึงนะห้ามดึงตึงเกินไปให้เขาสบายๆไม่งั้นกระโปรงเราจะบิดเบี้ยวรั้ง ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบรอบ โอเคไหมคะ โอเค